มันอยู่ใช่ไหม
ส่องหน่อยดิ
มันอยู่ไหม
มันอยู่สามคนบวกอ่ะ
สามคนบวกเลยเหรอ
สามคนแต่ไม่รู้
สามคนเอาไง
ดูก่อนดูก่อน ยังไม่แน่ยังไม่มั่นใจ
น่าจะสามแหละ
มันอยู่ติดกำแพงเลยเหรอเจมส์
ที่สามก็
ก็น่ะมึงไม่เห็นนะข้างหน้ากำแพงข้างหน้า
ใกล้
กูไม่เห็นยังไม่เห็น
เนี่ยกูมองไกลๆกูยังไม่เห็นเลยนะ
อ๋อกูเจอเจอแล้ว อ๋อนั่นไงกำแพงเจอกำแพงละ เจอแต่กำแพงว่ะกำแพงใหญ่ยังวะ เดี๋ยวขอวิ่งเข้าไปใน ดูในป่าก่อน เอาเอามืออัพ stealth มา
ว่ากูแหลกแล้ว
แคปแผนที่แล้วก็เอาลงเอาลงเอาลงดีเราเลยเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่า
กูว่ากูแหลกแล้ว มันกำลังสับไม้กันเลย มันกำลังสับกันเลย
กลับมาใช่ไหมเดี๋ยวเอาลงดิ
เออ
เออ
สามคนถ้ายิงอาศัยจังหวะเนี้ยยิงได้
มันไม่น่าถึง
ได้แน่นอนเดี๋ยวรอรอเจมมาก่อนรอเจมมาก่อนเจมเอา snipe มาด้วยไหม
เออมันมีคนถือปืนถือปืนทุกคนเลย
พี่มุดพี่มุดหมอบก่อนได้ไหมพี่มุดกดหมอบก่อน
อืมเจมส์เดี๋ยวพี่จัดเซตสไนให้
ๆดีสโคปนะพี่
มันมันถือปืนทุกคนเลย เอ็ม หนึ่งมีใคร
ครบ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง มี เอ็ม หนึ่ง ในนั้นอยู่
ที่ไหนเอามาจะใส่จะใส่จะใส่
ให้พี่ปาล์ม
อยู่ในกล่อง กูไม่ได้เอามา
โอเคเดี๋ยวกูปาไปเอา
ไปเอาเลยเหรอ
จัดจัด
กลับมาก่อนก่อนกลับมาก่อนพี่ก็มาผมเหมือนกัน
อ้าวแล้วไม่มีใครทิ้งนั่นให้ผมเหรอ
ผม
แม่งเฮียแม่งบ้านมันหนาไปว่ะ
เดี๋ยวผมดูให้แล้วกัน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวกูจะแอบแอบวาง
นี่ จัดเลยจัดเลยเอาไปเลย
ไม่เป็นไรกูมี camo advance อยู่ เอ็ม
กูมีโมเบสิกอะ
camo กูเต็มเลย ดูดิ
ใส่สโคปไป
ไม่เป็นไรลดลดลดล็อกพอจะเอาไปไม่ได้ แต่สร้าง shelter กันก่อนไหมพากันสร้าง shelter ก่อนตาย
งั้นกูต้องกลับแล้วงั้น
นั่นแหละ
ครับครับกลับมาสร้าง shelter ก่อนมันมันยังไม่รู้ว่าเรา
ไอ้เคียพานหม่องมาทำไมตามไปทาง shelter <laughs> เดินมา
เดี๋ยว
ใส่
กูมีล็อกทองกูจะสร้างประตูล็อกบ้านไว้ก่อน นะครับ
นอนที่เดิมไปแล้วกัน
ขายได้โอเคกูล็อกล็อกทองไว้นะประตูบ้านแค่แค่ชั้นเดียว
โอเค ได้หมด
งั้นเดี๋ยวพี่ทอยกล่องเข้าบ้านก่อนนะ
โอเคดึงดึงมาบ้าน
เพลงที่เหลือก็ไปตีให้แตกนะขอให้โชคดี เดี๋ยวทอยกล่อง
ที่เขาผมใช้ เอ เอส วไม่ได้อะต้องใช้ เอ เค อะ
ใช้ไปเลย
พี่ ลูกอะไรวะต้องใช้ใส่ลูกแบบว่า
ใน เอ เค ลูกกระสุนไม่มี
เออ
ของไปไหนหมดเนี่ยเชือกเยอะเป็นเยอะแยะไปไหนหมดแล้ว อ้าวนั่งรถเฉยเลย
เฮ้ย
แล้วกระสุน เอส วไม่มีจริงใช่ไหมเนี่ย โอเคยิงระยะไกลไปก่อน เออใช่ใช่ใช่ให้
ค่อยพร้อมสิ
ใครใครใครจะเข้าไปได้มันใกล้ๆมีไหม เดี๋ยวผมกับไอเจมจะใช้ปืนยิงไล่มันให้มันไปแอบ
อืม
ส่วนคนที่เหลือก็วิ่งไปตลบหลังมันโอเคไหม
ก็ได้นะ
ใช่มันต้องใช้แผนเนี้ย
แต่จะเริ่ม แต่จะเริ่มเลยเหรอ
อย่า
ใช่เริ่มเลย
อย่ายิงยิงฝั่งที่เรามาอ้อมอ้อมไม่ยิงฝั่ง
โอเค
เนี่ย
<laughs> ปฏิบัติการ งู <laughs> พี่พี่มุดพี่มุดอย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่ง มอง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 
คืออยากรู้ว่ามันสร้างมา
เอ๊ะมันไปหรือยัง ขับรถไปยัง
ใกล้กัน
เฮ้ยเจอสองคน ยืนอยู่ คนเสื้อส้มอีกคนกำลังตัดไม้
เฮ้ยเสียงรถใกล้ๆเลย
ใช่พี่มันไม่ได้เข้ามาในนี้หรอกมันเข้าน่าจะเข้ามาขนไม้จากเพื่อนมัน
อ่าอยู่อยู่
อีกคนไม่ใช่เสื้อส้มอีกคนถอดเสื้ออยู่ ใส่หูฟังกล้ามใหญ่ โอ้โหกูเองจะบอกทำไมวะ <laughs> ขยับเข้าไปอีกนิดหนึ่งแล้วกันผมผมจะเลาะตามต้นไม้ไปแนวต้นไม้ ทำอะไรของมันวะ
ถึง
มันกำลังโยนต้นไม้เตะต้นไม้
เตา
เป้านิ่งมากตอนเนี้ยถ้าข้ามมันทิ้งได้เนี่ยจะแจ่มสุดๆเลยเนี่ยแล้วเข้าไปชาร์จกันมันน่าจะระแวงกันอยู่ เราต้องแบ่งคนอ้อมอ้อมไปฝั่งซ้ายคนหนึ่งซึ่งไอเอ็มน่าจะอ้อมไปได้
เก็บเก็บ กูมาละ
แต่กูโอเคส่วนกูก็จะยิงกด
ตูมาตรง
มึงกับพี่วุฒิไปทางนู้นเลยแล้วกัน ว่าไงพร้อมหรือยังประจำที่นะ
ได้
เดี๋ยว
ไป
เฮ้ยมันไอ้นี่ขับรถอยู่มันขับรถอยู่ ว่าไงพร้อมไหมเจม
แต่แล้วกูหาตัวมันกูยังไม่เจอตัว
แต่กูไม่แต่กูไม่พร้อมอ่ะไอ้ที่มันขับรถไปขับรถมากันวะ ระยะนี้กูยิงไม่ได้อ่ะ อ้าวอีกตัวหนึ่งมันไปไหนแล้ววะ แล้วไซส์ สองตัวสามตัวทั้งหมดที่มันมีสามตัวทั้งหมด พลานหม่องเข้าใกล้มาก ตัวนี้กูโล่งเข้าใกล้ไม่ได้เลย
กูอ้อมหมด
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เอาเลยเหรอ
เอออยู่ไหน
เก็บเลยเก็บได้ตัวนึงเก็บเลย
เดี๋ยวตัวตัดไม้ก่อนนะ
เก็บได้ถอดแล้ว มันมันมันตัวเปล่ากินง่ายเลยนะเกาะ
ว่าไงเจมส์ พร้อมไหม
ได้เก็บเลยเก็บได้เก็บ
กูเล็งไม่ได้อะมัน scope มันไม่ถึงอะ
ไม่ไม่คือ มันไม่เห็นเป้าตรงกัน
กูเล็งเออไม่ได้เห็นมันได้เห็นเป้าเป็นที่อะไรวะ
คือเจ็ด
มี scope ทำไมเนี่ย
มึงลองเลย
ไม่เล่นก็ได้
มันอยู่ต่ำมันอยู่ต่ำ
เออ
เอาน้องเข้าไม่ได้
เซิร์ฟเต็ม
ทำไม่ได้เหรอเซิร์ฟเต็ม
เติมเต็มแต่ลองก่อนอ่ะ
อ๋อ
ไปเรื่อย
ไปนอนแล้วงั้นแหมตาเดี๋ยวว่าเล่น
เอ้า
ง่วงนอนแล้ว
<laughs> โอเค
ๆเหนื่อย
<laughs>
เข้าตั้งหลายรอบเข้าไม่ได้
scope ไม่เห็น อืมเติมนี่คนเยอะ
อืม
ตั้งใจอย่างเดียว
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นได้ไหม
โอเค ว่าไงพานมอง
พันบอกชอบชอบ
พานมอง
เอาเลยใช่ไหม
คือกูเปิดประตูแล้วเปิด
พี่เอาเลยใช่ไหม
มันเล็งแล้วมันไม่มีเป้าอ่ะ
เลยยิงยิง
มึงเห็นมันไหม เอาสักตัวสักตัวตัวไหนก็ได้ มัดเล็ก
ตายหนึ่ง
ไอ้ตายหนึ่ง
ๆไหน เห็นใครตายเลย เอาตายว่ะ
ตายสอง
ได้ยินเสียงได้ยินได้ยิน
เออ
สองตายสอง
เสียง
ตายสองตายสอง
ตาย ตายสาม
ตายสามเลยเหรอ
ตายสาม
เชี่ยมันล็อกประตูมันมันมันล็อก
เฮ้ย
มาได้มาตายสาม
ตายสามเลยเหรอกูไม่เห็นใครนะ
มันล็อกประตู ยึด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 เลยยึดเลย
ตายสามตายสาม
ไปเลยไปเลย
ตัวหนึ่งกูไม่เห็นตัวหนึ่งกูไม่เห็น
นี่มา
เห็นสองตัว
ชาแล้วพี่ชา พี่ชาแล้ว
โอเคโอเค
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเจมส์กูไม่เห็น
แถวนี้แหละ
เช็ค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 
ไหนไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
อยู่อยู่ในรถ
นี่นี่ตายหมดเลยตายหมดเลย
ตายหมดแล้วเหรอ
เช็คเช็คเช็ค
มันมีกี่ตัวนะ
ไอ้นั่นเช็ค
ตัว
ของหนานะของหนานะ
เช็คไอ้นี่ให้หมดเช็คเช็คไอ้นั่นมัน
ไม่มี
ไม่ไม่
เสียงปืนแม่งดังมาถึงนี่เลย
อีกตัวอยู่ไหนเจมส์กูไม่เห็น
ตัวตัว
นี่นี่นี่ นี่ยึดอยู่
ครบยังครบยัง
เชื่อของหนามาก
สี่สี่ครบ
โอเคเก็บไปเลยเก็บไปเลยขึ้นขึ้นรถขึ้นได้ไหม
อีกตัวอยู่ไหนเจมส์กูไม่เห็นจริงอะเนี่ยครบไหมนับนับศพนับศพนับศพ
สี่ตัว
รถ
หนึ่งสอง
สี่ตัว
รถล็อกพี่พี่ตามพี่ตามเอารถมาเอารถมาพี่ตาม
สาม โอเคครบครบ
เอารถมาเลยเหรอ
เออเอารถมา
โอเคโอเค
รถมันล็อก เจาะยางรถมันก่อน
โอเค
ได้เอาล็อกพีกันไปหรือยัง
ไม่ ยิงให้ระเบิดไปเลยก็ได้เนี่ย
เออยิงให้ระเบิดไปเลย
แล้วเมื่อกี้มันเดินมันเดินมาหาอะไรตรงนี้วะเมื่อกี้
กูมีลูกซองกูมีลูกซอง
ขับรถเข้าไปเลยได้ได้เลยใช่ไหม
เอามาเลย
ขับมาทำไมอ่ะไม่มีไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเอาเลย
เคลียร์ละ
Shelter ก็ไม่มีไม่มีอะไรเลย
มี night vision เออเดี๋ยวกูก็ขนมาทางกระเป๋า
เฮ้ยมีมีมี กล่องอยู่นี่กล่องอยู่นี่ อุ้ย โอเคคีย์การ์ดก็มี คีย์การ์ด เอ สอง ว่ะ อุ้ยล็อก lockpick กล่องเฮ้ยใครเกิดใครยิง
กูยิงกูยิง
อ๋อ เฮ้ยตัวอุ้ยไอ้เหี้ย
มาไปแล้วพี่มาไปแล้ว
เอส วี ดี Dragunov ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนะนะนะมีคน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 
เฮ้ย เฮ้ยมีเหรอ ไหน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  อ้าวตายเหรอ
มันแอบแอบในพุ่มแอบในพุ่มเออตายละ
อ๋อเออนั่นแหละกูหาไอ้ตัวนั่นแหละเฮ้ย Barrett ดู
ปาล์มรถ
Barrett ด้วยกล่องนี้ Barrett Barrett สีขาว
ปาล์มถอยถอยรถ
เก็บเก็บนะเก็บนะลากลากลากมาลากมา
Barrett เอ็มเคสอง โอเคโอเค พี่ปามาแล้วพี่ปามาแล้ว อย่าเหยียบผมนะ
เทคโอเวอร์เทอร์
พี่ปาเหยียบ เหยียบตีนผม
โทษโทษโทษ
เดี๋ยวกล่องเข้ากล่องเข้ากล่องนี้เดี๋ยวอุ้ย Barrett ว่ะได้แล้วนี่ไงไม่ต้องไปฟาร์มเลย
ผม
ฮะ
เดี๋ยวกูจะระเบิดรถเอง ระเบิดรถให้
เต็ม
กล่องเข้ากล่องเข้าไม่ได้
เป็นไงที่ อัดโนสโคป
เออนั่นนั่นแหละเจมส์อืมบอกแล้วไอ้นี่มันของดี
ตาย
เอาไว้ดีมาไม่เคยผิดหวังเลยจริง
โอเคกูยิง
ของเต็มของเต็ม
ยิงละ
ของเต็มพี่เอาโอเคจัดของผมจัดของอยู่
จากของ
นั่นแหละกูหายตัวนั้นเลยเอ็มกูหาไม่เจอที่มันแอบอยู่อะ เอ้ยมึง
กูกูเดิน
มองเห็นได้ไงกูเดินยิงทั่วนั้นเลยนะเมื่อกี้
กูเห็นกางเกงสีส้ม
จิจิสะพายกระเป๋าใหญ่แล้วเอากระเป๋าเล็กเข้ารถ
โอเคครับผม
เดี๋ยวให้ให้ ให้เจมส์ cover พวกเราทุกคน
เกมมันสไนนะพี่
เนี่ยจิดูศพ
เดี๋ยวดิกูเก็บของก่อน นี่เก็บของเข้าไม่ได้โอเคเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูลนอยู่
ระเบิดยังระเบิดยัง
แล้วก่อนพี่มุกถอยมามันระเบิด
พี่มุดระเบิดพี่มุดเราถอยมาถอยมา
กระเป๋าคน
อย่าเพิ่งเอาพี่มุด ทำไม ทำไม
เอากระเป๋า
ตายสิ อะไรเนี่ย อุ้ย เอ็มเคสิบแปด
ไม่ก็บอกว่ารถจะระเบิด
เดี๋ยวผมเก็บให้เดี๋ยวผมเก็บให้ไม่เป็นไร
เก็บของยัดรถเลยแล้วเจอกันที่บ้าน
เฮ้เฮ้เฮ้ บ้านนั้นเราต้องทิ้งนะพี่เราไปที่อื่นกันดีกว่า
เราต้องกินแล้ว
เดี๋ยวกางเกงพี่มุดอะไม่มีใครเอาไปเหรอ ล็อกทองด้วย ทิ้งเลยแล้วกันนะเอาเสื้อกรอบไปให้มุด กระเป๋ามีอะไรบ้างพี่มุดโอ้โหกล่องตะปู ทิ้งได้ไหม
ไอเอ็มเอ็มมันนั้นด้วยนะปืนพี่อ่ะ
ผมเก็บมาแล้ว เอ็ม เค
เจอกันที่บ้านนะ
โอเคได้เลย เอ็ม อาร์ อี อยู่ในนี้